ป๊าดโธ่พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศครับ ปลาเข้าพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ มาเป็นฝูงเลยครับผม ปลาซิวครับนี่ เข้ามาเป็นฝูงครับผม มาเบิ่ง สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับช่องเฮาคือเก่าครับ หากินหาอยาก มื้อนี้ก็กับช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ผมได้โอกาสดีๆ ผมเห็นน้ำขึ้นใหม่ๆครับ ผมสิมาดักปลาซิวคือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องมาหากินทางปลาซิว น้ำมันขึ้นพี่น้อง ไปหาดักหนูก็บ่ได้ ใส่ปลาไหลก็บ่ค่อยได้ น้ำมันหลายครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาพามาดักปลาซิวคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปติดตามกันครับ นี่ครับ สิ่งที่เฮาเอามาก็นี่คือเก่าพี่น้อง ขวดน้ำเฮาคือเก่าครับ แล้วก็เหยื่อเฮานี่คือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวเจ้าคลุกกะปินะครับ แล้วก็ลำอ่อนขั่วครับ นี่ครับ ผสมเรียบร้อยครับ วิธีการใส่มันก็บ่ยากพี่น้อง คือเก่า นี่ครับ แค่เฮาปั้นข้าวมาใส่ในนี่ครับ นี่ครับ ปั้นข้าวใส่แล้วก็เอาใส่ในขวดน้อยเลยพี่น้อง นะครับ แล้วเฮาก็ทาปากหม่องนี้เลยพี่น้อง ทาปาก เดี๋ยวเฮาไปใส่กันเลยครับ มีหมายเฮาพี่น้อง น้ำมันขึ้นพี่น้อง หมายใส่ตรงนี้เลยพี่น้อง นะครับ น้ำมา น้ำมาหลายพี่น้อง น้ำนะครับ ขวดก็มีใส่ ในที่นี้เลยครับ ครับ ลีลาการใส่มันก็คือเก่าพี่น้อง นะครับ กรอกน้ำเข้าไปในขวดนะครับ เอาประมาณจักแปะเครื่องขวดนะพี่น้อง แต่ว่าบ่เครื่องเด้ครับ แล้วก็ปล่อยลอยลงไปเลย แล้วเราก็มัดเชือกไว้ครับ มัดเชือกไว้แล้วก็ปล่อยให้ลอยไปจังซี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งปลาซิวพี่น้องไป แล้วมันมาขวัญกันอยู่นี่ครับขวด แต่ว่าปลาซิวเต็มขวดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยผมจังสิออกมายามครับ เอาไว้อีกก่อน รอหมู่มาอีกก่อนครับ เพียหมู่ข้างนอกเลยพี่น้อง แต่ว่าขวดมันไหลเข้าไปข้างใน นี่ครับ <laughs> นายพรานครับนี่ นี่เราไม่ได้ขึ้นบนต้นไม้เหรอ
ไม่ได้ขึ้นครับ วันนี้มันไม่ค่อย มันไม่น่ามีปลาลอยนะ
อ๋อ ผมเพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่ เพิ่งใส่อันนี้เสร็จ เราจะ
ทำช่องเกี่ยวอะไรเหีย
เกี่ยวกับหาปลานี่แหละ หาปลาหากิน ทำอุปกรณ์ดัก
ชอบเลยเรื่องพวกนี้ เดี๋ยว
<laughs> ทำอุปกรณ์ดักปลา แต่ส่วนมากผมก็จะเป็นปลาซิว พวกที่ดักปลา พวกกบดักกุ้งอะไรแบบนี้แหละ
ผมขอช่องเหียไว้ก่อนก็ได้ ติดตามให้
<laughs> ขอบคุณครับ ผมทำนานแล้ว ทำมาดักปลาซิวดักอะไรไปเรื่อยแหละ ต้องแยกออกพี่น้อง พอดีขวดมันลอยเข้ามาฝั่งเดียวกันครับ น้ำมัน นี่เลย ต้องเอาแยกกันออกก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันมาจุ่มกันครับผม มาครับเอฟซีครับ เดี๋ยวผมสิพามาเก็บเบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ ปลากำลังสิเข้าในขวดครับผม นี่ครับ มันมาซอกินเหยื่ออยู่ทางใต้พี่น้อง โอ้ มาหลายครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาหลายครับ มาหลายมากเลยครับ นี่ครับ มันสิกินเหยื่ออยู่ทางใต้เอฟซีครับเนี่ย มันสิกินเหยื่ออยู่ทางใต้ที่เฮาใส่ขวดใต้ขวดเล็กเนาะครับเนาะ แล้วมันก็สิมารุมกินกัน กินเหยื่ออยู่ทางใต้แล้วมันก็สิไล่กันขึ้นไปทางเทิงครับ นี่ครับ มันสิไล่กันขึ้นไปทางเทิงครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศครับ สิพามาเก็บ เอฟซีถามมาหลายครับว่ามันเข้าแบบใดเนาะครับเนาะ มันออกคือบ่ออกเนาะ นี่ครับ มันสิเข้ามากินขวดทางใต้ เราเห็นบ่นี่ครับ นี่มันคือมันเข้าแล่นเข้าไปในเทิงๆแล้วครับนี่ ที่เห็นอยู่นั่นคืออยู่เทิงขวดครับผม นี่ครับ มันก็สิมารุมกินเหยื่อแล้วกันก็สิไล่กันครับ พอมันไล่กันแล้วมันก็สิแล่นขึ้นขวดเทิงเลยครับเนี่ย ขวดบนเห็นบ่ นี่ครับ มันสิแล่นขึ้นขวดบนครับ ตอนนี้กำลังหลั่งมาเลยครับพี่น้อง พี่น้อง ได้เวลาแล้วครับผม หลังจากที่เราใส่ถิ่มไว้ประมาณได้อยู่หรอก 40-50 นาทีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเรามายามกัน เดี๋ยวมันตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง คือกู้ ผมกู้รอบเดียวใส่รอบเดียวพี่น้อง ขวดประมาณ 20 อันนะครับ 24 อันนี่แหละครับ เดี๋ยวใส่รอบเดียวเรากู้เลยครับผม ไปติดตามกันครับ โอ้ เสียงปลาซิวดิ้นอยู่พี่น้อง เสียงดิ้นทบๆอยู่ครับ เดี๋ยว มัดแบบนี้เลยนะ ให้เขาออกความพี่น้อง ล้างเขาออกความครับ นี่พี่น้องหลังแรก หลังแรกครับ สุดยอด หมานหมานหมาน นี่เทใส่คุเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เทใส่คุเลยพี่น้อง เฮีย มันบ่โตบ่ใหญ่ปานใด ไป ใส่ขวดไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง อีกสักวันหนึ่ง ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ เอาอยู่ โอ้ ผมสิเปลี่ยนแนวเทใหม่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเทใส่ขวด เอาใส่ขวดดีกว่า เดี๋ยวค่อยมันได้นี่แล้วเราจังสิมาเทใส่คุเนาะ โอ้ ปลาซิวบ่ตัวใหญ่ หลายอยู่ครับหลังนี่ พี่น้อง สุดยอดเลยครับหลังนี่ กำความมอมวะ โอ้ นี่บ่ตัวใหญ่พี่น้อง ปลาซิวน้อยไหม เอา น้อยก็ไป ตัวใหญ่น้อยปนกันไปนี่แหละ เอา โอ้ ทรงตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ครับ หลังนี้ทรงตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ ทรงตัวใหญ่อยู่หลังนี้ ทรงใหญ่อยู่ ทรงตัวใหญ่อยู่ นี่น้อยปนกันไปครับ เข้าออกก่อนครับ โอ้ นี่ก็มีตัวเบิ่งจะสิใส่ใหญ่ๆสินี่แม่ น้องใส่ใหญ่ครับเนี่ย เออ ใหญ่ๆครับทั้งนี้ใส่ใหญ่ครับ เอา ไป ยากครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ สวยๆเลย เอาออกก่อนพี่น้อง อู้หลังนี่ไหม สวยงามเลยครับพี่น้องหลังนี้ เดี๋ยวครับมันจะแบบงามๆเลยพี่น้องเดี๋ยว เอาคักๆ เอาขึ้นให้ งามๆเลย เอาไปเรื่อยๆครับเก็บเล็กผสมน้อยไป อย่างนี้ด้วยพี่น้อง เก็บเข่าออก เทเข่าถิ่มก่อนครับผม โอ้ มันจะใส่ไงพี่น้องมันจะใส่ไงครับ โอ้ มันจะใส่ไงครับเนี่ย โอ้พี่น้องมันจะตัวใหญ่เลยครับนี่ บางนี่สวยเลยครับ จะใส่ไงใส่ไงเลย เนี่ย โอ้ ดอกใหญ่ครับ สวยๆเอา เครื่องขวดแล้วพี่น้อง ติดตามไปเรื่อยๆครับ โอ้ หลังนี้ก็เข้าดีกันพี่น้องเพี่ย โอ้ หลังนี้ก็หญ้าครับผม หลังนี้ก็หญ้าหลังนี้ก็หญ้า เอา โอ้ ใส่ไงใส่ไง ใส่ไงครับใส่ไง ใส่ไงพี่น้อง หลังนี้ใส่ไงครับ เจ็ดตัวใหญ่ๆเลยไซส์นี้ เอาพี่น้อง หลายแล้วหลายแล้ว หลายแล้วเรื่อยๆมันได้คือหลังนี้ไหมพี่น้องเนาะ นี่ครับหลังนี้เขา ซึ่งคืออยู่ครับ ตัวใหญ่พี่น้องนี่ตัวใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวแบบนี้ครับ พี่น้องเทใส่คูไปก่อนเดี๋ยวมันสิตายพี่น้อง ครับเดี๋ยวมันสิตาย นี่กำลังมีตัวงามพี่น้อง ครับ ใส่สวยๆเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวยามมันตายพี่น้องเอาเทใส่คูไปก่อนครับ ยังแค่ได้เบิดได้พี่น้องเดี๋ยวพยายามต่อครับ ไป หลังนี้ก็ส่งคืออยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆอยู่ นี่ก็ตัวใหญ่อยู่ น้ำมันยังขุ่นนะเดี๋ยวบ่ใครเห็นพี่น้อง นี่ครับหลังนี่เขา ทำนี่แหละพี่น้อง เบิ่งหลังนี้ดูครับ หลังนี้คือทรงเงียบๆเงียบๆบ่ เงียบๆเงียบๆอยู่ติ ปึ๊บมา นี่ครับเวลาเรายามเราต้องเอาเข่าออกก่อนพี่น้อง เราต้องก้มเราต้องขวดเข่าออกเห็นเบ็ดก่อนเดี๋ยวเข่ามันสิไหลเข้าไปในขวด เพราะว่าเราสิบ่ได้ใส่ต่อแล้วพี่น้อง ครับคูละ อู้พี่น้องหลังนี่ไหม ใช้ได้เลยครับหลังนี่ พี่น้องปาดเข่าคักครับหลังนี่ เขาอีหลีหลังนี่ อู้ เขาหลายครับ นี่เลยพี่น้องหลังเขา เขาหลายเขาหลาย เขาหลายเลยหลังนี่ครับ อย่า โอ้ใส่ได้เลยหันได้คือหลังนี่เบิดเลย เอาหลังนี้พี่น้อง หลายหลายแต่ปรับปนคนเรียกกันไป หลังถึกหน่อยถึกหลายก็ปนกันไป โอ้หลังนี้ดินอยู่เด้พี่น้อง มันดินด้วยได้ด้วยอยู่ ดินอยู่ทั้งดินอยู่ เดี๋ยวเทเขาออกก่อนพี่น้อง เอาเวลาจักหน่อยครับ ต้องขวดเข่าออกก่อน โอ้ คือ อยู่พี่น้อง เอา หลายๆครับเขาหลายอยู่ เอาเท ปวดปวดอ่ะ โอ้ใส่ได้เลยครับหลังนี่ พี่น้อง ใส่ได้เลยครับ มันก็มีหลังเขาหน่อยเขาหลายพี่น้องแต่ว่าเขาก็ ใส่ไปหลายอาศัย สองหลังนี่ไหลเหาะกันเลย ไหลจุ่มกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่ง โอ้ยบ่ ไหลไปหากันไหม เอา เฮ้เขาออกก่อน โอ้พี่น้องเนี่ย เอาหลายอยู่ครับนี่ก็ได้ อีกหลายอยู่ถึกหลายอยู่นี่ หลายอยู่ อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ มันอยู่ไหลเหาะกันเลยพี่น้องมันไหลเหาะกัน ผมนี่เห็นเป็นตาน้ำพี่น้องตาน้ำแล้วมันไหล น้ำมันไหลมาแล้วมันจะ น้ำมันบ่นิ่งครับ มันก็เลยไหลหากัน นี่ครับเวลาการยามเขาต้อง เทเข่าถิ่มก่อนพี่น้องถ้าเขาบ่ใส่ต่อเนาะ เขาต้องล้างแล้วก็เทเข่าถิ่มก่อน เพื่อที่บ่ให้มันไหล ออกครับ พี่น้องหลังนี้ เขาคักวะ นี่ครับ หยาเลยครับพี่น้องหลังนี้ เขาเต็มเลยครับ หลายครับเขาหลายหลังนี่ มันอยู่ก้นมันอยู่ ก้นท่อครับ ก้นท่อน้ำไหลไหม อ๋อ ได้ที่ได้ที่ โอ้หลังหนึ่ง ไหลออกไปทั้งพุ่น นะครับหลังหนึ่งมันไหลออกไปทั้งพุ่น เห็นป่ะ เดี๋ยว เอาหลังนี้ขึ้นมาก่อนพี่น้อง มันเป็นหลังนี้ทั้งกัน ว่าที่หลายพอหลังนี่ หลายขึ้นมูบ่ ยังไม่ ให้เขาก่อน โอ้พี่น้องหลังนี้ก็หยาเด้อ หยาเลยหลังนี้ก็ได้ หยาคือกันหยาคือกันครับ พี่น้อง มึงดู หลังเดียวพี่น้อง <laughs> หลังนี้เขาหลายครับครับเพื่อ หยาเลยหยาเลย สู้เมี่ยงวะใครตัวใหญ่เป็นไดครับทั้งนี้ นี่ไหมสามหลังไหมสามสี่หลังไหม โอ้ คักคักพี่น้อง เอาเบื้องหลังนี้ดูพี่น้อง หลังนี้ใส่ขึ้นมาทั้งแม่สักหน่อย มาสักหน่อย ว่าเต้นอยู่พี่น้อง สวดๆอยู่ครับ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้คือกันครับเนี่ย ใช้ได้คือกันครับ พี่น้อง เดี๋ยวครับ เขาหลายคือกันครับเนี่ยน้ำมันนี่เป็นสีใสๆน้ำมันบ่ใส มันเป็น น้ำสีเหลืองๆไหม เดี๋ยวแต่ว่าเขาหลายได้ค่ะ เดี๋ยว พี่น้อง <laughs> จะเลยครับจะเลยหลังนี้ สามหลังนี้สี่หลังอยู่ก้นท่อนี่ครับ เขาดีครับ น้องเบิ่งหลังนี้ดู โอ้เครื่องดิ้นอยู่เครื่องดิ้นอยู่ครับ เครื่องดิ้นอยู่ โอ้บ่หายดอก เดี๋ยวต้องเอาเขาออกก่อน เพื่อเขา แต่ว่าน้ำมันใสดีเด้พี่น้อง โตมัน สิเห็นโตมันงามดีเด้ นี่ครับ แต่เขาอยู่พี่น้อง บ่หลายปานใด โอเค เดี๋ยวพี่น้อง สดๆ เลย บ่ตายดอกพี่น้อง ถ้าเฮาใส่ ถ้าเฮาเอาหำใส่ เฮาต้องฟ้าวยามพี่น้อง 30 ได้ อย่าเกินชั่วโมงพี่น้อง ถ้าเกินชั่วโมงหนึ่งมันสิตาย โอ้ ใส่ไง ใส่ไง ได้ตัวสวยๆ เลยครับ นี่ตัวสวยๆ เลย โอ้ เพียพี่น้อง มันโตปลาด้วยครับ โตงามครับ รุ่นนี้มีแต่รุ่นใหญ่ๆ เลย เจ้าล่ะ ใส่ได้เลย นี่ครับ ใส่ใหญ่ๆ จังซี่มันคราวเดียวแล้ว หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้ กองลม กองลม เดี๋ยวๆ เอาก่อนครับ โอ้ พี่น้อง นี่ตัวงามจ้ะ หลังสุดท้ายแล้วครับ เบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้ว นี่ครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย โอ้ หลังนี่ไหม ตัวใหญ่ครับหลังนี่ หลังสุดท้ายพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลยค่ะ มีแต่บักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง รุ่นนี้แหละพี่น้อง ปลามัน อันได้รุ่นนี้มันสิได้แป๊บเดียวแหละพี่น้อง มันสิได้หลายครับ เบิ่งครับ มันโตปลาเลยครับ นี่แหละ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เบิดแล้วพี่น้อง ไปเทกัน ไปเบิ่งนำกันครับบัดนี้ ได้หน่อยได้หลายปานใดมื้อนี้ เอาพี่น้อง อันนี้เทตั้งแต่งวดก่อนแล้วครับ เที่ยวก่อน ยามเที่ยวก่อนครับ อันนี้เที่ยวหลังเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แต่ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่สดๆ เลยพี่น้อง บ่มีตาย นี่ครับ ตัวปลาซิวครับผม อย่า โอ้ ได้หลายครับมื้อนี้พี่น้อง นี่แต่ตัวใหญ่ ปลาซิวตัวใหญ่ครับ เนี่ย ได้หลาย บ่ใครพลาดคือเก่าพี่น้อง ใส่ปลาซิว นี่แหละครับพี่น้อง เฮาใส่ปลาซิวมื้อนี้ก็บ่พลาดคือเก่านะครับ สำหรับ FC นะครับ ท่านใดที่เฮาอยากกินปลาซิวแบบว่าบ่ต้องไปอิหยังมากมายพี่น้อง บ่ต้องลงน้ำสอน บ่ได้สอนได้หยังครับพี่น้อง หากินปลาซิวแบบง่ายๆ ครับผม นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ บ่ได้สอนได้หยังล่ะพี่น้อง คือเฮาใส่ก็ใส่สำบายครับ ใส่ เฮาถิ่มไว้ประมาณจัก 40 นาทีพี่น้อง 40 นาทีถึง 50 นาทีนี่แหละ ถ้าชั่วโมงหนึ่งมันก็สิตายแน่นะครับ ถ้าเฮาหำอ่อนใส่มันสิเข้าเร็วครับพี่น้องนะครับ สำหรับดักเหยื่อปลาซิวเฮาก็คือเก่าพี่น้อง สูตรมันผมบ่ใส่หลายสูตรแล้ว แต่ว่าสูตรนี้เข้าดีกว่าหมู่ครับผม ก็คือสูตรนี้ก็คือเป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าคือข้าวหุงที่เฮาหุงเสร็จเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เอามาข้าวเจ้าประมาณจักถ้วยหนึ่ง หรือว่าคันเฮาอันหลายเฮาก็ใส่เพิ่มปริมาณขึ้นไปครับผม แล้วก็หำอ่อนประมาณจัก 2 กำมือครับ หำอ่อนที่คั่วแล้วครับ ใส่ลงไป แล้วกะปิกระปุกหนึ่งครับผม กะปิต่อถ้วยข้าวถ้วยหนึ่งครับผม สูตรมันเนาะ แล้วเฮาก็คั้นใส่กัน หรือว่าผสมเข้ากันนะครับ ผสมเข้ากันให้มันเข้ากันแล้วให้มันเหนียวๆนะครับ ปั้นให้มันเหนียวๆพี่น้อง ปั้นให้มันเหนียวๆนะครับ แล้วเฮาก็เอาไปเข้าใส่ เบิ่งตามวิธีที่ผมบอกใส่อยู่ในคลิปพี่น้อง เฮาก็เอาไปใส่ขวด ต้องใส่ขวดรางนะครับเนาะ ใส่ขวดราง แตะๆนำปากมัน ที่ปากที่เฮาบากไว้ ที่เฮาตัดไว้ แล้วก็ใส่ตูดมันนะครับ แล้วก็กรองน้ำเข้าไปเกือบครึ่งขวดใหญ่นะครับ แล้วก็เอาตัวขวดน้อยจุ่มลงไปในน้ำครับ แล้วก็ลอยเลยนะครับ นี่ครับ ท้ายคลิปเฮาสิบอกเสมอครับพี่น้อง เฮาสิบอกตลอดว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ นี่ครับ สูตรเนี่ยนี่รับรองว่าบ่ผิดหวังพี่น้อง เอาไปใส่ลองเบิ่งครับผม รับมันออกมาก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ทุกคลิปเลยครับพี่น้อง บ่มีพลาดครับผม คลิปนี้ได้หลายพร้อมพี่น้อง นี่ครับ ขวดผมประมาณ 20 ครับ เนี่ย 20 ขวดครับ 20 กว่าขวดนี่แหละ นี่ครับ ใส่รอบเดียวพี่น้อง ยามรอบเดียว ใส่รอบเดียว เรียบร้อยเลยครับ ถ้าปลาซิวหลายๆนี่ขยันยามเอาก็ได้หลายครับ ใส่เบิดมื้อครับ แต่ว่าผมก็สิพาเอฟซีมาใส่ ผมบ่ได้ใส่ไปขายพี่น้อง อันนี้เพื่อเอานำมาบอกพี่น้องต่อๆกันไปว่า วิธีการหาปลาซิวเฮาพี่น้อง นี่ครับ มันจะโตบ่ตายพี่น้อง รับรอง รับประกันได้ว่าบ่ตายครับ ครับ บ่ตายนะครับ ถ้าเฮาเอาคุไปแล้วเฮายามใส่คุใส่คุไปเลยเนี่ย มันก็สิลอยอยู่นี่แหละพี่น้อง บ่มีตายครับผม นะครับ เอฟซีก็ฝากไว้คือเก่าครับ กับช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดนะครับเนาะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อคลิปใหม่ๆ เฮาสิบ่พลาดครับผม มีหยังก็คอมเมนต์คุยกันครับผม บ่เข้าใจอันใดก็คอมเมนต์คุยกัน ขอบคุณเอฟซีนะครับ หลายๆนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามทางช่องเฮาครับผม